สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพินอีกเช่นเคยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ศูนย์รวมรถมือสองที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ รถเกรด A นะคะ เพราะเราคัดสรรคุณภาพรถ เกรดพรีเมียมมาให้ลูกค้าได้ นำไปใช้งานได้จริงกันนะคะ คันนี้นะคะมาสีเดิมแท้รอบคันนะคะ เป็นสีเทาเดิมจากโรงงานเลยนะคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ ใครสนใจเข้ามา ดูรถตัวจริงนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 95 นะคะ บอกเลยคันนี้สวยใหม่กริบนะคะ รอยขีดข่วน รอยเล็บแมวมองไม่เห็นไม่มีเลยนะคะ ไม่มีให้เห็นเลยนะคะ ภายนอกภายในนะคะ เจ้าตัวนี้สมบูรณ์ 100% เลยนะคะ เจ้าตัวนี้เป็น City 1.0 Turbo S ตัวซีดานนะคะ มาพร้อมกับราคาเพียง 369,000 บาทเท่านั้นเองนะคะพี่ๆ คันนี้บอกเลยผ่อนเพียง 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ คันนี้บอกเลยขอรายได้ 15,000 บาท สามารถซื้อรถคันนี้ได้เลยคนเดียวนะคะ ไม่ต้องมีคนค้ำ ไม่ต้องมี คนกู้ร่วมเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถที่คัดสรรมาแล้วนะคะ เราเลือกรถที่สวยๆมาให้พี่ๆเลย ให้พี่ๆได้ นำไปขับแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆนะคะ เพราะเราเลือกรถที่มีคุณภาพเกรด A มาให้ลูกค้านะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบฮาโลเจนนะคะ มีโคมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ สวยๆแบบนี้ สีโครเมียมใสๆกิ๊กๆแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยการขีดข่วนหรือการใช้งานหนักใดๆเลยนะคันนี้ ใครสนใจกริ้งกลังเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0934595623 นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ คันนี้นะ สีเทาที่แบบเป็นเอกลักษณ์ไม่มีที่ไหนแน่นอนนะคะ มีคันเดียวเลยในเพชรยนต์นะ กับ City 1.0 Turbo ใครสนใจนะคะ กริ้งกรังเข้ามาได้เลย หรือมาหาพินได้เลยที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 95 นะคะ ใครไม่สะดวกเข้ามานะคะ จับจองเข้ามาเป็นเจ้าของได้ เรามีวิดีโอคอลให้ดูรถตัวจริงนะคะ แล้วก็สามารถส่งไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะคะ มีรถสไลด์ส่งรถให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องนี้นะพี่ๆ ว่าเราบริการพี่ๆเต็มร้อยเลยค่ะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ โทรเข้ามากริ้งกรังนะคะ สอบถามเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะคะ ขอแค่มีที่มาที่ไปของรายได้ชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอิสระนะคะ อาชีพพนักงานประจำนะคะ สามารถซื้อรถได้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ปรึกษาเราได้นะคะ เพราะว่าเราอยากให้พี่ๆลูกค้าทุกคนได้ใช้รถที่มีคุณภาพที่คัดเกรดคุณภาพมาแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สีสวยๆใสๆร่องรอยการใช้งานหนักใดๆไม่มีนะคะ ภายนอกภายในโครงสร้างสมบูรณ์ 100% ทุกชิ้นส่วนนะคะพี่ๆ สีสวยๆแบบนี้ใสๆกิ๊กๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหรือการใช้งานหนักใดๆนะคะ พี่ๆคันนี้ สามารถวิ่ง ไปต่างจังหวัดก็ได้นะคะ วิ่งในกรุงเทพก็ได้นะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ โครงสร้างแข็งแรงคงทนนะคะ เหมาะมากกับสำหรับผู้หญิงอย่างเราหรือว่าทุกเพศ ทุกวัยเลยนะคะ คันนี้เด็กๆก็ชอบนะคะ คุณแม่ๆอยากซื้อรถสักคันนะคะ เพื่อพาเด็กๆไปเที่ยวนะ ตอบโจทย์เลยค่ะ คันนี้พวงมาลัยมาแบบฟุต คอนโทรลแล้วเรียบร้อยนะคะ เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ หน้าจอกลางมีมาให้เรียบร้อยพร้อมเบาะผ้าตึงๆ สวยๆ ใหม่ๆ เบาะแท้จากโรงงานเลยนะ คันนี้สวยๆ จริงๆเลยค่ะ ตึงๆ สะอาดสะอ้านไม่มีฝุ่นจับเลยนะคะ พี่ๆ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยกับเจ้าคันนี้นะคะ ภายในกว้างนะคะ โครงสร้างยังสมบูรณ์ 100% เลยนะคะ เรา น็อตเดิมๆ แท้ๆ ไม่มีแกะไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับใดๆเลยนะคะ กับรถเจ้าตัวนี้นะคะ ยางก็ยังสมบูรณ์ 100% ไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยไม่มีขาดเลย ไม่มีชำรุดใดๆเลย ยังแข็งแรง 100% เลยนะคะ ทุกส่วนชิ้นทุกชิ้นส่วนสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ กับรถเจ้าตัวนี้นะ ใครกำลังมองหานะคะ แต่ไม่รู้ว่า จะดูรถที่ไหนนะคะ แนะนำเพชรยนต์นะคะ สาขาเสรีไทย 95 นะคะ เข้ามาหาพินได้เลยนะ รถเราน็อตเดิมๆนะคะ เราเลือกคัดสรรรถเรารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อใดๆเลยนะคะ แล้วรถเราก็คัดสรรคุณภาพนะคะ ยางต้องสมบูรณ์ 100% นะคะ น็อตต้องไม่มีขยับนะคะ เราจะรับแต่รถแบบนี้มาเพื่อที่จะให้พี่ๆได้ นำไปใช้งานได้ 100% นะคะ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการ ซ่อมแซมใดๆเลยนะคะ ดูเม็ดอาร์คยัง อยู่ครบเลย เห็นไหมพี่ๆ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อใดๆมาเลย ถ้า พี่ๆตรวจเจอนะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ เพราะบริษัทเพชรยนต์นะคะ เป็นบริษัท ชั้นนำนะคะ ที่มีขนาดใหญ่และก็คัดสรรคุณภาพรถเกรด A มาให้พี่ๆถึงที่เลย มาดูด้านหลังผู้โดยสารนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูยางรอบคันเลย ยางยังแบบสมบูรณ์จริงๆค่ะ ถ้าไปบางที่นะคะจะเป็นแบบยางขาดยางเปื่อยนะคะ แต่ของเรายางยังแน่นแล้วก็ยัง ใช้งานได้สมบูรณ์ 100% แน่นอนนะคะ พี่ๆมาดูรถตัวจริงได้นะคะ ดูภายในคันนี้กว้างมากๆนะคะ ใครกำลังมองหารถสักคันนะคะ คุณแม่ๆนะคะที่ ยังหารถใช้ไม่ได้นะคะ แนะนำเลยที่เพชรยนต์นะคะ สาขาเสรีไทย 95 มาดูด้านหลังที่เก็บสัมภาระกันนะคะ น็อตเดิมนะคะ ไม่มีการชนหนัก ใดๆมาเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบลักยิ้ม ไม่มี รอย งัดขันไขใดๆ หรือเปลี่ยนใดๆมาเลยนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์ 100% ของแท้แน่นอนนะคะ ใครกำลังมองหาเจ้า City 1.0 Turbo นะคะ ตัว S Sedan นะคะ แนะนำเลยคันนี้นะ อยู่ที่ราคาเพียง 369,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆ ใหม่ๆกริบๆนะคะ เจ้าของเดิมไม่เคยใช้งานหนักๆใดๆมาเลยนะคะ เก็บของ ได้นะคะ ขนของได้นะคะ แล้วก็เก็บกลิ่นได้ดีด้วยสำหรับเจ้าตัวซีดานนะ ใครที่ชอบนะคะ เก็บกลิ่นนะ นี่เลยแนะนำค่ะ แล้วก็ยางอะไหล่ นะคะ ยางอะไหล่อุปกรณ์นะคะ ครบ นะคะ ใครสนใจนะคะ คลิงกลังเข้ามานะคะ เดิมๆมากๆเลยนะคะ บ่งบอกเลยว่ารถคันนี้สวยมาก โครงสร้างดี ภายนอกภายในใช้งานได้ 100% นะคะ ใครกำลังมองหารถสักคันนะคะ ติดต่อพินมาได้เลยที่ 0934595623 หรือมาหาพินได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 95 ติดต่อพินได้เลยนะคะ หรือยุพินนะคะ เข้ามาหายุพินได้เลยนะคะ บอกว่าดู คลิปยุพินมาแล้วก็ รบกวนนะคะ พี่ๆกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ให้หนูหน่อยนะ จะได้ ไม่พลาดรถเข้าใหม่นะคะ กดไว้เลยเราจะมาอัปเดต นะคะ เราจะมาอัปเดตรถใหม่เข้าใหม่ทุกวัน รบกวนพี่ๆนะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะ แล้วเป็นกำลังใจให้พินเพชรยนต์ด้วยนะคะ แล้วพบกันที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 95 ค่ะ สวัสดีค่ะ